คำถามที่ผมติดใจอยู่อันหนึ่งก็คือโจรที่ยิงตำรวจตายคนนี้บั้นปลายชีวิตไปไหน ในกังวานเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อนครั้งไหนนี่ที่ตัดเรือไม่ไม่ไม่ติดเนี่ยแกขวานจามเรือทิ้งเลย
เขาบอกว่าโอ้โหมีวัดกันถึงขนาดเรือป่องเหลืองกับป่องดำดวลปืนกันปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
อืมแต่ว่าแกจะเจอคู่ปรับอยู่คนหนึ่งทีทูโทนี่เป็นเสือใหญ่ในในพนัสนิคม
ใครเจ๋งใครใหญ่กว่าใครมีอิทธิพลมากกว่าก็
ตอนที่มาฆ่า ตองทนายนั่นน่ะที่ที่ติดคุกถาวรเลยแล้วก็ตายในคุกแกก็เลยบอกว่าโอ้พ่อแกตายนี่เฮี้ยนมากจนก็ต้องตั้งอนุสาวรีย์ให้อยู่
อืม ร้านวัตถุมงคลออนไลน์คงกระพันสโตร์คือสถานที่ที่เราได้คัดสรรและก็รวบรวมวัตถุมงคลจากวัดชื่อดังทั่วประเทศที่ผมเคยไปถ่ายทำรายการนะครับภายใต้แนวคิดที่ว่าเพื่อช่วยทางวัดให้เช่าบูชาและทำให้ผู้ชมนั้นได้เข้าถึงวัตถุมงคลได้ง่ายและสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับส่วนเงินปัจจัยจากการทำบุญก็จะนำไปทำนุบำรุงวัดหรือใช้ในสาธารณกุศลต่างๆท่านผู้ชมสามารถร่วมเป็นสะพานบุญกับเราได้ที่คงกระพัน ดอท คอม หรือเข้าไปที่ ไลน์ แอท บางอ้อ หรือ คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอขณะนี้นะครับเช่าวัตถุมงคลกับเราแน่นอนว่าคุณจะได้ของดีได้ของแท้ได้ทำบุญแล้วก็ได้สนับสนุนช่องเราให้มีคอนเทนต์ดีๆต่อไปครับ อยากจะบอกว่าจริงๆเนี่ยการนึกถึงอดีตเนี่ยเป็นความบันเทิงอย่างหนึ่ง นะอาจารย์นะ
ครับ
อย่างอาจารย์เนี่ยสนใจศึกษาเรื่องอดีตเนี่ยเพราะมันมีความสุขถูกไหมอาจารย์
ใช่
นะเพราะเราได้กลับไปเห็นบรรยากาศในรุ่นปู่รุ่นย่านะฮะหรือว่ารุ่นบรรพบุรุษต่างๆเนี่ยว่าเขามีชีวิตวิถีชีวิตอย่างไรนะ
ครับ
ก็เป็นเป็นความสุขอย่างหนึ่งสำหรับผมผมมีความสุขมากผมก็เลยชอบทำเรื่องราวตำนานต่างๆเหล่านี้นะ
ครับ
และปัจจุบันนี้เนี่ยเรื่องราวเหล่านี้มันก็ไม่มีให้เห็นแล้วนะอาจารย์นะ
ครับ
คนที่เกี่ยวข้องคนที่เป็นญาติพี่น้องก็เสียชีวิตกันไปแทบจะหมดแล้วอะ เหลือกันไม่เท่าไหร่
บางทีก็ไม่บอก
อาจารย์ไปบางทีไปถึงบ้านเลยไปสัมภาษณ์เขาก็ไม่เล่า
ครับ ไม่บอก
จะไปเล่าอะไรเรื่องมันผ่านมาแล้ว
เออคำนี้มักจะได้ยินบ่อย
มันจบไปแล้วจะมาพูดทำไม คือหนึ่งท่านก็ไม่ได้รู้
อ่า
สอง บางครั้งเนี่ยก็เป็นเรื่องที่
ปมปมด้อยของวงตระกูล
เออเป็นเรื่องที่เขาไม่อยากจะพูดถึงนะครับถึงแม้จะเป็นอุทาหรณ์อะไรก็แล้วแต่แต่เขาไม่อยากรื้อฟื้นแล้ว
อืม
นะครับคนลืมไปแล้วจะมาพูดถึงอีกทำไม
อืม
นะฮะบางคนก็คิดแบบนั้นนะแต่ก็เข้าใจนะครับก็เคารพการตัดสินใจของทุกครอบครัวนะ
ครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรหรือจะไปกล่าวโทษอะไรเพราะคนสมัยก่อนวิถีชีวิตนะอย่างที่บอกเพียงแต่ว่าเวลาที่เรานำเรื่องราวเหล่านี้มานำเสนอเนี่ยก็นำเสนอในเรียกว่าในเชิงประวัติศาสตร์ในเชิงตำนานให้คนได้รู้แค่นั้นเอง เอาละครับก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวที่อาจารย์ก็เคยเขียนเป็นหนังสือไว้เลยนะฮะอย่างละเอียดนะฮะถ้าใครอยากจะอ่านหนังสือเนี่ยก็สามารถติดตามได้นะฮะอาจารย์เจริญตันมหาพรานกับเรื่องราวของเจ้าพ่อบางนกแขวก ทำไมอาจารย์ถึงสนใจทำเรื่องนี้ตอนนั้น
ก็ผมเขียนหนังสือเล่มนี้ไปปรากฏว่าทางบกบกก็ตั้งชื่อขาใหญ่บางนกแขวก อืมผมว่าขาใหญ่มันก็ขาใหญ่นี่ก็เจ้าพ่อ เรื่องนี้จริงๆเนี่ยพันตำรวจตรี วุฒิรัชตาพิมลคนคนนี้หลังสุดเป็นตำรวจแล้วถูกโจรยิงตายที่พนัสนิคม
โอ้ที่ชลบุรี
อืม
ครับ
แล้วผมก็ตามคนนี้มาก็ตามมาเป็นตั้งแต่เด็กนะจนทั้งโต
ครับ อันนี้ท่านมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวของขาใหญ่หรือเจ้าพ่อบางนกแขวกยังไงครับ
แกเป็นเจ้าของคดีของเจ้าพ่อบางนกแขวกคนหนึ่ง
ครับเรื่องราวของเจ้าพ่อบางนกแขวกหรือว่าขาใหญ่บางนกแขวกที่อาจารย์เคยเขียนเนี่ยเดี๋ยวเล่าให้ เอฟ ซี ฟังก่อนคร่าวๆนะฮะว่าจริงๆแล้วเรื่องราวของเจ้าพ่อบางนกแขวกเนี่ยหรือคุณกังวานเนี่ย
ครับ กังวานวีระนนท์
อ่าคนคนนี้เนี่ย ได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าพ่อคนแรกของประเทศไทยเลยนะ คือเรียกว่าเป็นผู้มากบารมีผู้มีอิทธิพลคนแรกๆของเมืองไทยคนแรกเลยดีกว่านะครับอยู่ที่บางนกแขวก
ถ้าพูดถึงในสมัยรสี่มันไม่มีทางน้ำเลยท่านเลยขุดคลองอยู่สี่เส้นเจดีย์บูชามหาสวัสดีภาษีเจริญดำเนินสะดวกสี่เส้นนี้ปรากฏว่าดำเนินสะดวกเนี่ยเป็นเส้นที่ยาวมากคือสมัยก่อนการขุดคลองเนี่ยเพราะว่ายิงปืนใหญ่ก็นัดหนึ่งตกตรงไหนก็จะขุดนี่เขาไม่ได้ขุดทีเดียวนะขุดเป็นเป็นช่องๆแล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันน้ำจะเตาะทะลุกันดำเนินสะดวกนี่จะมีเป็นเป็นหลัก
ครับ ครับ เอาที่เราเรียกหลักสี่หลักห้าหลักหกเนี่ยนะ
ๆนั่นแหละนั่นแหละ
บ้านตีใหญ่อะไรตรงนั้นนะ
นั่นแหละบ้านของนั่นด้วยพ่อของชาติชายอ่ะ
อ๋อเป็น
จอมพลผิน
จอมพลผินก็อยู่นั้น
ก็อยู่ตรงนี้ อืมนั่นแหละก็
ก็ขุดเป็นหลักๆอืมเป็นอย่างนั้น
เป็นหลักๆอ่า
นี่พูดถึงเรื่องราวในอดีตว่าทำไม แม่น้ำลำคลองจึงมีมากมายนะ
ครับ
อาจารย์ก็เล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยเขาขุดสี่คลองนี้ขึ้นมาตอนหลังก็เป็นเรียกว่าเส้นทางคมนาคมสายหลักคือเมื่อก่อนเนี่ยพอมันถนนหนทางมันยังไม่เจริญเหมือนปัจจุบันเนี่ยเส้นทางทางน้ำเนี่ยคือเส้นทางหลักนะครับไม่ว่าจะเป็นการขนส่งสินค้าขนส่งผู้คนนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เรียกว่าประกอบธุรกิจนี้ในเส้นทางบริเวณตรงนั้นแถวสมุทรสงครามสมุทรสาครราชบุรีอะไรต่างๆนะแม่น้ำบริเวณนั้นเนี่ยแถวบางนกแขวกนะฮะ
ครับ
นะสมัยนั้นเนี่ยก็จะมีเรียกว่าหลากหลายบริษัทนะที่เข้ามาขอสัมปทานเพื่อเดินเรืออาจารย์ครับทำไม การเดินเรือมันมันทำไมมันถึงต้องมีอิทธิพลอะไรขนาดนั้นยุคนั้นเป็นไง
สมัยก่อนอย่าลืมอย่าลืมนะว่าไอ้บริษัทต่างๆเนี่ยมันจะแย่งกันเนี่ยอย่างพูดง่ายๆนะพอเรือจอดปุ๊บเนี่ย
ผลประโยชน์มันเยอะ ฮะ
พอลูกค้าจะขึ้นเนี่ยแล้วมีของเนี่ย
ครับ
ระหว่างคนดึงลูกค้ากับคน ดึงสัมภาระเนี่ยไอ้สัมภาระอยู่ไหนเจ้าของมันตามสินค้ามันไปใช่ไหม
คือหมายถึงอะไรอาจารย์
โดยโดยธรรมชาติอ่ะ
พอจะขึ้นเรือปุ๊บมีเด็กไปรับ
อ่าสองสองลำแข่งกัน
ครับ
อีกคนหนึ่งดึงลูกค้าไปแล้วอีกคนหนึ่งลูกค้าก็ไม่สนกูเอาของมึงที่วางไว้ขึ้นมา
ครับ
แล้วคิดว่าลูกค้ามันจะไปไปอยู่เรือลำไหน
ก็ต้องตามสัมภาระไปสิของ
ก็นั่นแหละ
ของเรา
มันชิงไหวชิงพริบกันอย่างเนี้ย
อืมอืม
แล้วมีการตีหัวกันตีอะไรนะโอ้โหเยอะมากเรื่องเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ น่านน้ำพวกเรือเม
อาจารย์มันมันยังไงอะทำไมบริษัทเดินเรือพวกมันจะต้องเป็นนักเลงเหรอ
ต้องชิงน่านน้ำกันชิงชิงลูกค้าด้วยกันเนี่ย
อืมสมัยนั้นเป็นอย่างนั้นก็เรียกว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์เส้นทางเดินเรือตอนนั้นโอ้โหคึกคักมากใครเจ๋งใครใหญ่กว่าใครมีอิทธิพลมากกว่าก็ได้รับเรียกว่าได้ลูกค้าไป
อ่า
นะครับหนึ่งในนั้นก็คือกังวานหรือว่าเจ้าพ่อบางนกแขวก แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอาจารย์ทำไม เรื่องราวอิทธิพล
ก็ต้องมีมีมีการเดินเรือ
เออมีผลประโยชน์ละ
เดินเรือนี่จริงๆ
อืม
พวกตระกูล
ครับ
เขาเป็นเจ้าของสัมปทานเรือก่อนแต่คราวนี้การกังวานวีระนนท์ไปเข้าคราวนี้ก็เลยก็ไม่เอา
ครับ
ตำแหน่งทางราชการเขามีชื่อเสียงมากกว่ากลัวจะมัวหมองก็เลยปล่อยให้นายกังวานทำ
ครับ ก็เลยไม่ไม่ทำละให้นายกังวานทำเอาเขาก็เป็นเจ้าใหญ่เลยสิ
อืม แต่ว่าเจ้าใหญ่ไง
แล้วเจ้าพ่อบางนกแขวกเขาก็เรียกว่าต้องเจ๋งเลย
ในกังวานนี่ต้องต้องแชมป์นะก็ต้องเลี้ยงลูกน้องเก่งอันธพาลเยอะ
อาจารย์คือเขาว่ากันแถวนั้นนะนะคือเขาก็ล่ำลือกันคือผมก็มีโอกาสไปทำงานแถวบางนกแขวกเยอะก็เลยถามเรื่องอดีตเก่าๆคนเก่าๆบอก โอ้โห ใครจะผ่านน่านน้ำตรงนั้นก็มีการเก็บค่าผ่านทางผ่านไปผ่านมานี่มีเก็บค่าผ่านทางบ้างหรือถ้าเรือลำไหนมีปัญหานี่ จัดการเลยจมเรือมั่งอะไรมั่ง
ก็ ก็คงคงจะมีอ่ะ
หรือมาบริเวณนี้ไม่ใช้บริการเรือเขาสมมุตินะเขาทำเรือโยงเรืออะไรเงี้ยมาแถวนี้ไม่ใช้บริการเรือเขาไปใช้เรืออื่นหรืออะไรคุยกันไม่รู้เรื่องนี่ขโมยของแบบให้นักเลงไป
ไปเจาะเรือไปเจาะเรือ
เกเรเลย เกเรเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ มีเรื่องเล่าไหมอาจารย์
มันคงจะจริงในกังวานเนี่ยเป็นคนอารมณ์ร้อน
ครับ
แต่ตาเรือครั้งครั้งไหนนี่ที่ตาเรือไม่ไม่ไม่ติดเนี่ยแกขวานจามเรือทิ้งเลย
เฮ้ย อันนี้ใครเล่าอาจารย์
ในบันทึกของแกก็มีอยู่
เหรอ
อืม
สตาร์ทเรือเนี่ยตัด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 ไม่ติด
อืมขวานจามทิ้งเลย
สัตว์
อารมณ์ร้อน
แต่เขาบอกว่าแกเป็นคนรูปหล่อสูงใหญ่แต่งแต่งตัว
หล่อรูปหล่อ
smart มาก
ใช่รูปหล่อมีหลายบ้านนะเพราะว่าบ้านเมียน้อยอยู่สนามม้า
อืม ครับ
บ้านเมียหลวงอยู่บางนกแขวกเนี้ย
ครับครับก็มีหลายครอบครัวแล้วก็มีคู่ปรับของนายกังวานอีกหนึ่งคนเห็นว่าเป็นเจ้าพ่อมาจากบ้านแหลมเพชรบุรี
อืม คนนี้อะไรก็คู่ปรับของนายกังวาน
ชื่อเจ้าพ่อเทียนไลหรือเทียนไลเนี่ยนะฮะ
อืม
อันนั้นก็มีเรื่องราวปะทะกันใหญ่โตนะอาจารย์เห็นบอกว่าเรือของเจ้าพ่อเทียนไลเนี่ยป่องดำ
อืม
ของเจ้าพ่อกังวานเนี่ยป่องเหลืองพอเรียกว่าบารมีของเจ้าพ่อกังวานนะมันแผ่ไปไกลหลายลุ่มแม่น้ำนะทางนั้นเขาก็ไม่ยอมเขาบอกว่าโอ้โหมีวัดกันถึงขนาดดวลปืนกันแบบโอ้โหเหมือนในหนังเลยอะเรือป่องเหลืองกับป่องดำดวลปืนกันปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปัง
อืม
มีชนกันจมลงแม่น้ำหลายลำแต่ตอนหลังเนี่ยเจ้าพ่อกังวานเหนือกว่าชนะ ชนะแล้วคราวนี้โอ้โหยิ่งใหญ่เลยไปทั่วคุ้งน้ำสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีบางนกแขวกนี่แกคุมเลย
แต่ว่าแกจะเจอคู่ปรับอยู่คนหนึ่งคือในอำเภอดำเนินสะดวกในประวัติศาสตร์จะมีมีมีบันทึกไว้เลย
แต่คู่ปรับอีกคนหนึ่งที่อาจารย์บอกนี่ก็คือนายอำเภอบุรี
ชื่อนายบุรีนามสกุลพรหมลัคโน คนคนนี้เขาเคยอยู่ถิ่นสี่เสือสุพรรณมาแล้วเป็นนายอำเภอศรีประจันแกไม่กลัวในกังวานเลยพบไม้ตะพดลูกน้องไม่พอใจตีกระบาลหัวแตก
นายอำเภอใช้ได้
ได้เป็นคนแรกที่จับในกังวานเข้าคุก
อันนี้เป็นนายอำเภอดำเนินสะดวกแล้วฮะ
จากจากศรีประจันมาเป็นดำเนินสะดวก
ย้ายจากสุพรรณมา
จากถิ่นเสือก็มาอยู่ตรงนี้ราชบุรีก็สบายเลย
เขาส่งมาละมั้ง
เอาย้ายตามตำแหน่งราชการแหละ
อ๋อนะฮะมาแล้วปรากฏว่าไม่กลัวอิทธิพลใหญ่เลยเจ้าพ่อกังวานไม่กลัวนายอำเภอจับเข้าคุกเลย
ไม่กลัว นี่แหละเป็นคนจับในกังวานเข้าคุกสำเร็จ
คนแรก
คนแรก
คดีอะไร
คดีนี่แหละหัวหน้า
ทนาย
อันธพาลน่ะ
อ๋อเป็นเรียกว่าคดีอันธพาลซ่องโจรเนี่ยแหละฮะ
อ่า
โอ้แต่แต่ครั้งนั้นนายกังวานน่าจะติดอยู่ไม่นานใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่นานอิทธิพลก็ยังยังอยู่
แล้วก็ออกมา
คือหลังสุดนี่ แกจะเก่งแค่ไหนแกก็ไปฆ่าทนายที่ไปว่าความ
ครับ
ให้กับนาย เอ๊ะจำชื่อไม่ได้
แต่สุดท้ายแล้วเจ้าพ่อคนแรกของประเทศไทยหรือว่าเจ้าพ่อบางนกแขวกเนี่ยก็มาเกมด้วยคดีฆ่าคนตาย
ตอนที่มาฆ่า สองทนายนั่นน่ะที่ที่ติดคุกถาวรเลยแล้วก็ตายในคุก
อืม แล้วแกแกมีวิธีการยังไงเห็นบอกหลอกล่อทนายสองคน
มาจากกรุงเทพให้มาดูที่ที่กำลังจะถูกโกง
อ๋อชวนทนายสองคนนี้มาจากกรุงเทพ
มาดูจะได้
ก็คือออกอุบายแหละให้ลูกน้องที่เป็นมือปืนหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อืมใช่
อืม
ก็เลยมาดูไง
ครับ
มาดูพอมาถึงของทนายนี่จะลงไปฉี่กลางทาง พอลงเสร็จก็ยิงเลย
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วมือปืนที่ยิงทนายอาจารย์ถูกจับได้ยังไง
ก็ตอนที่ออกมาจากบ้านทนายมาถึงบางแคเนี่ย
ครับ
ก็มีตู้ยามความซวยของ ในกังวานคือตอนที่ ผ่านมาบางแคเนี่ยตู้ยามเขาเขาตรวจคือว่าความแท็กซี่มาเนี่ย
ครับ
มันขอตรวจบัตรบัตรใบขับขี่
ครับ
ในตำรวจคนนี้ก็ ขยันน่ะตรวจผู้ขับขี่คือใครหมายเลขกทเท่าไหร่แล้วก็จดไว้เลย ชื่ออะไรกทไหนกำลังจะไปไหนก็ไม่ไม่ได้กะว่า
ครับ
จริงๆจังๆอ่ะเนี่ยก็ปล่อยผ่านไปก็ไม่มีเรื่องอะไร
อืม ครับ
เผอิญไอ้สองทนายเกิดตาย ตายก็เลย เป็นเรื่องเป็นราวกันขึ้นรถกทคันนี้มาจากไหนอย่างนี้ตรวจมาทางไอ้ยามที่บางแค
ครับ
ก็รู้ว่าอ๋อคนคนนี้เป็นคนขับอย่างไง ไม่งั้นไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของรถเป็นใครเป็นคนขับแล้วก็สืบมา
แล้วแท็กซี่เป็นลูกน้องกังวานเหรอ
ไม่ได้เป็น ลูกน้องกังวานเป็นคนพามาอีกที
อ๋อ พอตำรวจสืบรู้นะครับก็ทำให้รู้ว่าแท็กซี่คนนี้เป็นใคร
อืมพาใครไปไหนมั่ง
พาผู้โดยสารมีใครมาบ้างแล้วหลังจากนั้นก็เลยสืบจับลูกน้องของกังวานได้
อ่า
ครับ
ก็เลยสืบความมาจนกระทั่งเดือดร้อนมาถึง เนี่ย ในกังวานบางนกแขวก
มือปืนซัดทอดลูกพี่แล้ว
ครับ
ว่าคนที่จ้างวานก็คือเจ้าพ่อกังวาน
อืม
ถูกไหมฮะและคราวนี้ตำรวจก็ตามจับเจ้าพ่อกังวานสิ
ครับ
ก็น่าจะตามไม่ยากนะเจ้าพ่อกังวานมีชื่อเสียงโด่งดัง
ท่านก็หลบเก่งนะอืม
ก็หลบหนีแต่ตอนหลังก็มาเกมนี่อาจารย์
มาเกมก็เป็นเบาหวานหนีไม่หนีไม่หนีไปไหนไม่รอดเลย
ใช่ไหม
หน้าบ้านหมอดูอืม
อืมแกไปหาหมอดูคนหนึ่งใช่ไหมฮะอยู่ในกรุงเทพแหละฮะ
อืม
เสร็จแล้วยังไม่กลับเพราะว่าไม่ค่อยสบายที่อาจารย์บอกเป็นเบาหวาน
ฮะ
ก็อาจจะด้วยโรคนี้นะ
ครับ
พอไม่ค่อยสบายเสร็จขอนอนต่ออีกคืนหนึ่งปรากฏว่า เรียบร้อยเลยมีคนจำได้ว่า คนนี้คือเจ้าพ่อกังวานก็ไปแจ้งตำรวจตำรวจก็มาจับแล้วคนที่ไปตามจับก็คือท่านวุฒิ
อืม ท่านวุฒิด้วยพันตำรวจตรีวุฒิรัชตพิมล
ที่อยู่พนัสนิคม
ครับแกเป็นคนทำคดีตอนที่ฆ่าสองทนายจริงๆแล้วเรื่องไอ้ในกังวานทำให้แกมัวหมองด้วยนะโดนพักราชการเป็นปีๆเหมือนกันนะ
ครับ ท่านวุฒิเนี่ยฮะ
เออ
ทำไมอ่ะ
ก็หาว่าก็ไปรับสินบนจากในกังวานอะไรต่ออะไรเนี่ย
เอาก็เขาเป็นคนไปจัดการเรื่องนี้
มันก็มีมี มีเรื่องที่จะเรียกว่าใส่ร้ายกันน่ะ
ครับครับแล้วตอนหลังก็เจ้าพ่อหรือขาใหญ่บางนกแขวก
ครับ ครับ
โดนโทษจำคุกเห็นบอกว่าโดนประหารชีวิตเลยนะ แล้วตอนหลังก็โดนลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิต
ได้ข่าวแกตายในคุกนะ
และแกก็เสียชีวิตในคุกใช่ไหมฮะเพราะมีคดีเยอะมากเห็นบอกตอนหลังโดนคดีเยอะมาก
แล้วก็พันตำรวจตรีวุฒิผมก็ตามคนนี้มาก็ตามมันไปถึงโรงพักอันนี้ พอดีจ่าแก่ๆคนนี้โอ้ยคุณเป็นคนโชคดีมากใช่ไหม เมื่อวานนี้ลูกสาวเขาเพิ่งมาทำอนุสาวรีย์ให้กับพ่อเขา แล้วก็มอบหนังสือให้เล่มหนึ่งให้ผม นะ ผมก็ได้รับมาก็ไม่ได้อ่านทันทีหรอกเพราะกลับมาบ้านถึงจะอ่านโอ้ยนี่แกเอาหนังสือขาใหญ่มานกแขวกผมมาอ้างมาเกือบครึ่งเล่ม
ครับ
ผมก็หัวเราะก้าก็เฉยๆ
แล้วอาจารย์เดี๋ยวนะตรงเมื่อกี้พอฟังปุ๊บงงนิดนึงที่บอกว่าในหนังสือของท่านวุฒิ
ของวุฒิเออ
นะมีเรื่องราวของเจ้าพ่อบางนกแขวก
ใช่
ซึ่งเป็นข้อเขียนของอาจารย์
อืม
เอาแล้วไปอยู่ในนั้นได้ไง
เพราะหลังจากผมพิมพ์ไม่นี่ไงขาใหญ่บางนกแขวกแล้วแก
ครับ
อ่านแล้วมันเจอเออประวัติของพ่อแกนี่ว่าแกก็เอามารวมกันไง
อ๋อ
ในขณะที่เรียนเดียวกันเราเราอยากหาประวัติคนนี้ไงแทนที่อะไรวะกูแต่อยากจะได้แทนที่จะได้ใหม่มึงเอา
ครับครับ อืม อืม
บทความของกูมาอ้าง
อืม
ก็ไม่ได้โกรธนะก็เออแต่
เป็นเรื่องบังเอิญ
เออ
ก็เป็นเรื่องบังเอิญว่าพอดีบทความของเราไปอยู่ในหนังสืองานของท่านวุฒิพอดี
อืม
ถูกไหมฮะเพราะว่าท่านก็มาทำเรื่องราวคดีนี้ด้วย
ใช่ อืมบางบาง
ขาใหญ่บางนกแขวก
หลังจากนั้นประมาณสิบปีมึง ลูกสาวแกรู้เบอร์โทรศัพท์ผมติดต่อหาผมเองสืบจนเจอผมยังแปลกใจแล้วก็ดีใจนะ
ครับ
แกก็เลยบอกว่าโอ้พ่อแกตายนี่เฮี้ยนมากถูกโจรยิงตายที่พนัสนิคมหลอกทุกคนในโรงพักหมดเลย จนก็ต้องตั้งอนุสาวรีย์ให้อยู่
ที่พนัสนิคมนะ
เออแล้วไปถามดู ผมพาคนไปเที่ยวเขางงเลยไอ้คุณมาทำไมมาโรงพักมาดูอนุสาวรีย์ของ ท่านวุฒิเหรอ
เอ้ยอนุสาวรีย์ของท่านวุฒิเนี่ยตอนนี้อยู่ที่สน.พนัสนิคมเหรอ
ใช่อยู่ชั้นสอง
เหรอ
ก็แล้วหอหอประวัติศาสตร์
อ๋อเหรอฮะโอ้เขาทำอนุสาวรีย์ให้เลย
ก็เฮี้ยนไง หลอกคนเยอะ
อันนี้ลูกสาวเขาพูด
ใช่
เออเออฮะพอเล่าให้ฟังได้ไหมว่า เป็นยังไงอ่ะ
ก็คนทำงานทุกคนเจอหมด
อืม อืมอืม
จนก็มีในตำรวจคนนึงที่เป็นญาติแกก็บอกว่าเฮ้ย
อืม
บอกกับลูกสาวแกต้องสร้างอนุสาวรีย์ที่ระลึกให้แกแกก็สร้างให้
ครับ ครับ
แต่คำถามที่ผมติดใจอยู่อันหนึ่งก็คือโจรที่ยิงตำรวจตายคนนี้ บั้นปลายชีวิตไปไหน
ลูกสาวของท่านวุฒิเนี่ยอยากรู้ว่า ไอ้โจรคนนี้เนี่ย จุดจบเป็นยังไงถูกไหมฮะ
ผมมาอยากรู้แกเป็นคนรู้แล้ว
อ๋ออาจารย์อยากรู้แต่ลูกสาวของเอ่อท่านวุฒิเนี่ยรู้แล้วว่า
อืม อืม หนังสือผมไม่จบไง ผมหนังสือรู้แต่ว่าตำรวจคนนี้มันตายที่พนัสนิคม
อืม เขาก็เลยอยากจะเล่าให้อาจารย์ฟังจุดจบของโจรคนที่ยิงท่านวุฒิก็คือพ่อของผู้หญิงท่านนั้นนะที่ติดต่อมาหาอาจารย์นะ
ครับ อ่า ใช่ ทีทุยโท โจโจรทีทุยโท
ชื่ออะไรนะ ไอ้นี่
ไอ้เสือทีทุยโท
ไอ้นี่ชื่อเหมือนเกาหลีเลยอ่ะ
นั่นแหละ ผมก็เลยเนี่ยแม้กระทั่งคนพนัสนิคมยังไม่รู้บอร์ดเรื่องนี้เลย
เสือทีทุยโทอยู่ไหน
ทีทุยโทนี่เป็น เสือใหญ่ในในพนัสนิคม
แล้วแสดงว่าท่านวุฒิเนี่ยไปจับทีทุยโท
อ่าประมาทไปหน่อย
อืมโดนยิงเสียชีวิต
ปกติการกระยิงโจรตายไงแค่นี้ไอ้โจรนี่มันแม่นกว่าและชัยภูมิมันดีกว่า
ครับ ครับ
อืม
ก็เลยท่านวุฒิก็เลยเสียท่าเสียชีวิตแล้วลูกสาวท่านโทรมาบอกว่า
ใช่
ทีทุยโทเนี่ยมีจุดจบยังไง
แกบอกว่าหลังสุดนี่ <coughs> หนีไปบวชอยู่ที่นครปฐม
ครับ
ไม่กล้าแสดงตัว
ครับ
เพราะว่าญาติท่านพุทธเนี่ย
ครับ
อารมณ์กำลังเกรี้ยวกราดมากเนี่ย
อืม
ถ้าแสดงตัวคงจะ ตายตายมากกว่าอยู่
อืม
แกก็เลยเงียบไงแล้วสุดท้ายก็ ตายในผ้าเหลือง
อ๋อก็คือว่าอ่ะพูดกันตรงๆก็คือว่าทางครอบครัวของท่านวุฒิเนี่ยก็โกรธแหละนะมาฆ่าพ่อเราเนาะก็จะตามหาว่าไอ้โจรคนนี้เนี่ยไปอยู่ไหนได้รับโทษไหมติดคุกไหมไม่ติดคุกเหรอ
ไม่ติด
ก็รอดไปได้แล้วสุดท้ายไปบวชอยู่แถวนครปฐม ทางครอบครัวก็ยังตามไปเจอ
ก็ได้ข่าวแต่การคงไม่ตามไปเจอมั้ง คือพวกญาติญาติส่งข่าวมาให้
อืม
บอกว่าเขาไม่กล้าแสดงตัวพวกคุณนะอารมณ์กันมันเกลี้ยกล่อมกันอยู่ แต่เขาก็บวชตั้งแต่ฆ่าท่านพุทธตายแล้วก็
อืม ครับ
บวชตลอดชีวิต
ขุนโจรทีทุยโทตั้งแต่ฆ่าท่านวุฒิเสียชีวิตนะฮะก็ไปบวชอยู่แถวนครปฐม
ครับ
แล้วก็เสียชีวิตในผ้าเหลืองอันนี้ทางลูกสาวของเอ่อท่านวุฒิก็มาส่งข่าวส่งข่าวให้อาจารย์นะครับเอาละครับนั่นก็คือเรื่องราวของท่านวุฒินะ
ท่านบุตรเป็นคนเล่าให้ฟัง เจ้าของคดีของเจ้าพ่อบางนกแขวก
เจ้าพ่อคนแรกของประเทศไทยนะพอหลังจากนั้นเราก็มีเจ้าพ่อเยอะ ถ้าท่านผู้ชมชอบเรื่องราวสนุกสาระดีในสไตล์หนุ่มคงกระพัน official นะครับก็สามารถดูต่อได้เลยครับนี่กดตรงนี้ครับดูต่อได้เลยเรื่องนี้ก็สนุกนะครับและถ้าหากอยากเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มคงกระพันนะครับก็สามารถกดติดตามได้เลยตรงนี้กดเลยนะครับและถ้าหากอยากให้ผมยิ้มทั้งวันนะฮะกดกระดิ่งเลยผมจะไปหาท่านผู้ชมทุกวันเลยครับ